พี่น้องผมไปจอดรถอยู่ไสก็มีแต่คนมาเขียนรถผม แอน บอย ซอแอนจอง แอนบอย รักบอย ล้างรถด้วยนะคะ <laughs> รักมากค่ะ รักมากค่ะ จากสาวมหาชนะชัยวสัน <laughs> พิมพ์ไลน์มาใหม่ เออ ยกมาเบิงเพจไลน์มาใหม่นี่
โอ้ยเจ้ากบันเด็กหน่อยเนาะ
ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวฟังลำโพงคนฟองไหลลงยาวๆอยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวแล้วแล้วไปแน่สาวไทย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า